สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะจ๊ะโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวบทในช่วงที่2กันดีกว่าว่าในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์เนี่ยมีตัวบทสำคัญสำคัญอะไรบ้างแล้วแต่ละตัวบทเนี่ยสะท้อนให้เห็นประเด็นความคิดอะไรบ้างนะครับทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะต่อมาเกิดเหตุอะไรกันขึ้นจ้าคือทำไมวัสกลพราหมณ์ถูกเฆี่ยนตีใช่ไหมแล้วก็ถูกขับไล่ออกจากเมืองอะไรเมืองราชคฤห์แคว้นอะไรแคว้นมคธก็เลยไปเข้าไหนเข้าแคว้นวัชชีของใครนะของเหล่ากษัตริย์ลิชวีนั่นเองทีนี้ทำไม เกิดเหตุอะไรขึ้นประชุมกษัตริย์ราชสภาสดับคนึงคเนนทุกรึงอุระอัดประวัติประวิงคือทำไมเหล่ากษัตริย์อะไรเหล่ากษัตริย์ ประชุมกษัตริย์ในสภาเนี่ยคือใครเหล่ากษัตริย์อันไหนเหล่ากษัตริย์อะไรเหล่ากษัตริย์ลิชอะไรลิชวีเนี่ยทำไม เขาประชุมแล้วทำไมได้รู้เรื่องราวที่วัสกลพราหมณ์ที่ทำไมถูกขับไล่ถูกเฆี่ยนตีมาก็อุระอัดประวัติประวิงก็คือทำไมรู้สึกกระอักกระอ่วนทำไมประกอบระกำพาหิระกายน่าจะจริงพาหิระกายก็คือทำไม ภายไหนภายนอกภายนอกร่างกายของวัสกลพราหมณ์คือโดนอะไรมาโดนเฆี่ยนนะครับโดนเฆี่ยนเบอร์ใหญ่เบอร์โตเลยนะครับทำไมประกอบระกำพาหิระกายน่าจะจริงมิใช่จะแอบอิงกันละอำกระทำอุบายคืออุ๊ยเห็นวัสกลพราหมณ์โดนเฆี่ยนมาอย่างเงี้ยทำไมอุ๊ยวัสกลพราหมณ์ไม่น่าจ้อจี้ฉันหรอกน่าจะโดนมาจริงๆทำไมคนหนีร้อนมาพึ่งเย็นฉันก็ทำไมอุ๊ยทำไมต้องมารับไว้นะครับแล้วก็พาทุกคนก็ทำไมและทุกพระองค์ในคณะไปฉงนฉงายก็เชื่อนะแยบคายคุรุวัสกาลพราหมณ์ขึ้นมาทุกคนก็เชื่อว่าวัสกาลพราหมณ์เนี่ยทำไมโดนลงโทษมาจริงๆนะครับโดนขับไล่มาจริงๆเห็นว่าวัสกาลพราหมณ์เนี่ยเป็นคนดีแต่ความจริงคือทำไมนางเจ็บจริงปะนางเจ็บจริงแต่ทำไมนางทะเลาะกันจริงปะนางไม่ทะเลาะกันจริงนางทำอุบายกันนะครับทีนี้ ก็เลยทำไมรับวัสกาลพราหมณ์เข้ามาพอรับวัสกาลพราหมณ์เข้ามาปุ๊บเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับวัสกาลพราหมณ์รับเข้ามาเป็นอะไรนะรับเข้ามาเป็นครูนะครับทีนี้พอรับเข้ามาเป็นครูปุ๊บก็เลยทำไมนะครับวัสกาลพราหมณ์ก็เริ่มแผนแล้วทีนี้ เริ่มแผนยังไงแต่แรกเลยที่ชงชาติฉลาดยนคเนกลคนึงการที่ชงคืออะไรที่ชงหรือทิชะเนี่ย ทิชงทิชะหรือทวิตเนี่ยนะครับอ่ะโดยแต่เดิมเนี่ยแปลว่าอะไรผู้เกิด กี่ครั้งผู้เกิด2ครั้งนะครับผู้เกิด2ครั้งในที่นี้แปลว่าอะไรได้บ้างอย่างแรกคือแปลว่าพราหมณ์ อย่างที่สองแปลว่าอะไร นก นะครับทำไมถึงแปลว่าผู้เกิดสองครั้งทะ ทะวะทวะเนี่ยแปลว่าสองชะเนี่ยแปลว่าเกิดเกิดสองครั้งเนี่ยพราหมณ์เกิดสองครั้งไงเกิดครั้งแรกเกิดเป็นคนเกิดไม่ใช่เป็นคนเกิดเป็นคนก่อนใช่ปะพอหลังจากเกิดเป็นคนทำไมพราหมณ์ก็เกิดครั้งที่สองก็คือบวชนั่นเองนะจ๊ะนกก็เหมือนกันทำไมเกิดออกมาครั้งแรกเป็นไข่ก่อนออกมาเป็นฟองใช่ปะพอเกิดครั้งที่สองคือฟักออกจากไข่ออกมานั่นเองจ้ะเอ๊ะครูเปรี้ยวทวิตเนี้ยมันเป็นเหมือนคำนี้ปะทวิตเนี้ย ใช่ทวิตนี้ก็คือแปลว่านกไงสังเกตจากไงทวิตเตอร์เป็นรูปอะไรเป็นรูปนกนั่นเองจ้ะอ่ะทีนี้กลับมาที่ชงชาติฉลาดยนต์คเนกลคนึงการกษัตริย์ฤทธวีวานระวังเหือดระแวงหายคือทำไม วัสกลพราหมณ์เห็นแล้วว่าทำไมเหล่าเนี่ยกษัตริย์ฤทธวีเนี่ยระวังเหือดระแวงหายก็คือทำไม ไม่ระวังไม่สงสัยและไม่สงสัยค่ะไม่สงสัยวัสกลพราหมณ์ คือทำไมแสดงว่าอุบายของวัสกลพราหมณ์เนี่ยได้ผลไหม ได้ผลนะครับทำไมเหมาะแก่การจะเสกสรรประวัติวันจโนบายวันจโนบายคืออุบายที่มาอุบาย หลอกอะไรหลอกลวง หลอกลวงไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่หลอกหลวง หลอกลวง หลอกลวงให้ทำไมหลอกลวงให้คนในเมืองเนี้ยทำไม แตกความสามัคคีไงมาล้างเหตุพิเชษสายพิเชษแปลว่าตัด มาล้างเหตุพิเชษสายสมัครสนสโมสรคือทำไม วัสกลพราหมณ์รู้แล้วว่าถึงเวลาที่จะต้อง ทำให้เมืองนี้แตกสามัคคีกันก็เลยทำอะไรกันจ๊ะ ก็เลยเรียกกุมารแต่ละคนเนี่ยเข้ามาถามปัญหาแบบบ้าๆบอๆปัญหาไม่มีสาระแล้วถามยังไงนะครับถามเหล่ากุมารเนี่ยเรียกไปคุยกันในที่ลับตาคนละเรียกไปคุยกันในที่ระโหฐานใช่ปะแล้วถามว่าไงจริงหรือเปล่าเนี่ยคนที่กระทำนาเนี่ยและคู่โคก็จูงมาประเทศไทยไม่ใช่หรือคือทำไมคนที่ทำมาเนี่ยและโคเนี่ยก็จะมากับคันไถใช่ปะทีนี้ทำไมกุมารลิชวีคนนั้นที่ถูกเรียกเข้าไปก็เลยทำไมกุมารลิชวีขัดก็รับอัฐออือกสิกเขาก็ทำคือกสิกก็คือชาวอะไรชาวนากสิกเขากระทำคือประดุจคำพระอาจารย์ก็คือใช่แล้วอาจารย์ชาวนาเขาก็ทำแบบที่อาจารย์พูดนั่นแหละก็เท่านั้นถ้าเชิญให้นิวัตในมิช้านานนิวัตแปลว่ากลับใช่ปะอ่ะเข้าเท่านั้นก็ไม่นานก็ทำไมวัสกลพราหมณ์ก็เชิญกุมารเนี่ยกลับทำไมแล้วก็กลับไปสอนหนังสือเสร็จปกติทำไมประสิทธิ์ศิลป์ประสาทสารสมัยเลิกรู้เวลาอุรสลิชวีสันอุรสก็คือค่ะโออะไรโอรสเนี่ยอุรสลิชวีสันพระชวนกันเสด็จมาสันพระก็คือสัพพะคือ กุมารหรือเหล่ากษัตริย์เหล่าโอรสลิชวีทั้งหลายก็เลยมาชวนกันเสด็จมาทำไมและต่างซักกุมารราชาองค์นั้นจะเอาความคือทำไมต่างคนทำไมตอนนี้เริ่มทำไมหิวเผือก หิวเผือกยังไงทำไม วัสกลพราหมณ์เรียกไปคุยทีละคนใช่ปะแล้วเรียกไปคุยกันในที่ไหนที่ลับตาคนอีคนอื่นที่ไม่ได้ถูกเรียกไปก็ทำไมอุ๊ย อาจารย์แกต้องบอกความลับแน่ๆเลยอะก็เลยทำไมเรียกมาซักความถามว่าทำไมกุมารองค์นั้นบอกความจริงไหมลูกก็บอกอะไรบอกความจริงแต่คนอื่นเชื่อไหมไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อไม่ห่อนะครับทำไม วัสกลพราหมณ์ก็เลยทำไมใส่ไฟอีกนะครับใส่ไฟยังไง ที่ชงเจาะจงเจตที่ชงคืออะไรนะคือพราหมณ์ใช่ปะพราหมณ์ในที่นี้คือใครนะวัสกละพราหมณ์นั่นเองที่ชงเจาะจงเจตกละเหตุยุยงเสริมกระหน่ำและซ้ำเติมนฤพัฒก่อการระฆังระหว่างคราที่นวารนานนาน เหมาะท่าที่ชาจารย์ทักก็เชิญเสด็จไปคือทำไมนอกจากทำไมเรียกไปคุยกันทีละคนแล้วยังกระหน่ำและซ้ำเติมคือใส่ไฟให้แตกสามัคคีกันเร็วขึ้นนะคือเนี่ยฉันได้ยินมา จริงหรือเปล่าเนี่ยเล่าให้ฟังสิบางคนเนี่ยเขาพูดว่าทำไมละเมิดติเตียนท่านก็เพราะท่านสี่แสนสารพัดทลิภา วะและสุดจะขัดสนเห็นไหมมันฉีกคำสารพัดจะทำไมทลิทภาวะ อ่ะทลิทภาวะเนี่ยคือทำไมยากอะไร ยากจนหุยจริงหรือเปล่ากุมารองค์อื่นน่ะเขาเมาเธอว่าทำไมเธอยากจนนะจริงหรือเปล่าหรือบางทีใส่ไฟว่าอะไรอีกติฉินเยาะหมิ่นท่านก็เพราะท่านสี่แสนสารพันพิกลกายะพิลึกประหลาดเป็นคือทำไมอุ๊ยว่าท่านเนี่ยสารพันคืออุ๊ยเต็มไปด้วยทำไมพิกลกายะพิลึกประหลาดเป็นว่าอุ๊ยแกอ่ะพิการแกไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์มาแล้วทำไมจมูกเบี้ยวจริงหรือเปล่าเนี่ยเมาให้ฉันฟังหน่อยฉันอยากรู้ทำไมใจจะเชื่อเนี่ยนะก็ไม่ได้เพราะทำไมไปเห็นก็มองไม่เห็นเลยเนาะผิข้อบทลำเค็ญเขาก็ควรขยายความเนี่ยทำไมเราอยู่กันสองคนแล้วขยายความหน่อยกุมารแต่ละคนก็ทำไมเชื่อสุดฤทธิ์สุดเดชนะทำไมก็เลยถามอาจารย์ว่าโอ๊ยใครเนี่ยบอกอาจารย์มาทำไมวัสกลพราหมณ์ก็เลยมาอุ๊ยคนนั้นนะกุมารคนนั้นนะปั่นกุมารคนนี้เอาปั่นแต่จริงๆทำไมกุมารแต่ละคนเคยบอกวัสกลพราหมณ์ไหม ไม่เลยนะจ๊ะทำไมวัสกลพราหมณ์ทำไมจอจีโกหกทำไมพอจะโกหกไปใช่ไหมเสี้ยมกันว่าทำไมคนนู้นนะเขาด่าแกคนนี้เขาด่าแกเหล่ากุมารก็เลยมาทะเลาะกันเริ่มแตกสามัคคีกันไม่พอพอแตกความสามัคคีกันปุ๊บต่างคนต่างทำอะไรต่างคนต่างไปบอกพ่อแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นก็พูดว่าทำไมต่างองค์นำความมิงามทูลพระชนกอาดีศูนย์แห่งทโดยมูลประวัติความคือต่างคนต่างทูลค่ะพระชนกก็คือพ่อ กุมารแต่ละคนก็ไปบอกพ่อทำไมแตกร้าวก้าวร้ายก็ปลายปามลุวรบิดาลาลามทีละน้อยตามนะเหตุผลคือทำไมความแตกแยกเดี๋ยวเขาทำไมค่อยๆแตกจากทำไมจากเด็กไปหาวรบิดาลาลามคือทะลุลุไปหาบิดาคือค่อยๆความแตกแยกทำไม แตกแยกลามไปหาใครลามไปหา พ่อก็คือใครเหล่าใครเหล่ากษัตริย์อะไรเหล่ากษัตริย์ กษัตริย์อะไรเหล่ากษัตริย์ลิชวีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้มา วัสกลพราหมณ์ก็เลยทำอะไรต่อจ๊ะวัสกลพราหมณ์ก็ทำไม เรียกให้อชาตศัตรูเนี่ยทำไมมาตีแต่ก่อนจะเรียกมาตีวัสกลพราหมณ์ทำอะไรให้ลองตีกลองนัดประชุมขัตติมณฑลเชิญซึ่งสัมสาคน กษัตริย์สู่สภาการคือทำไมวัสกลพราหมณ์ทำไมวัสกลพราหมณ์ ลองทำอะไร ลองทำไม ลองตีกลอง ลองตีกลองทำไมต้องลองตีกลองลองดูไงว่าเทสก่อนว่าแผนตัวเองที่ทำไปเนี่ยได้ผลหรือเปล่าเนาะปรากฏว่าทำไมพอตีกลองไปปุ๊บทำไมวัชชีภูมิผองสดับกลองกระหึ่มหานวัชชีภูมิคือเหล่ากษัตริย์ค่ะเหล่ากษัตริย์ เหล่ากษัตริย์อะไร เหล่ากษัตริย์ลิชวีเนี่ยทำไม สดับกลองกระหึ่มหานได้ยินเสียงกลองไหมได้ยินเสียงกลองกันทุกคนเลยทุกท้ายไปเอาพานกิจเพื่อเสด็จไปต่างทรงรับสั่งว่าจะเรียกหาประชุมใหญ่เราใช่เป็นใหญ่ใจก็ขาดกลัวบอกกล้าหาญคือทำไม อปริหานิยธรรมข้อแรกคือทำไมต้องหมั่นชุมนุมใช่ไหมหมั่นประชุมกันสม่ำเสมอแต่ปรากฏว่าวัสกลพราหมณ์ลองตีกลองนัดปุ๊บ มีใครมาประชุมปะ ไม่มีมาประชุมกันแสดงว่าแผนสำเร็จยังแผนสำเร็จแล้วนะจ๊ะพออชาตศัตรูยกทัพมาถึงหน้าแคว้นวัชีปุ๊บเกิดเหตุอะไรขึ้นอชาตศัตรูเห็นอะไรนิ่งเงียบสงบงำบ่มิทำประการใดปรากฏประหนึ่งในบุระว่างและร้างคนคือทำไมในเมืองวัชีในแคว้นในเมืองเวสาลีแคว้นวัชีเนี่ยทำไมแต่ละคนคือนิ่งเงียบสงบงำเนี่ยไม่มีใครออกมารบเลยสักคนเลยนะครับแล้วอชาตศัตรูพูดอะไรอีกแน่โดยมิพักสงสยคงประสบกลท่านวัสการจนลุกรณีถนัดตาคือหมายความว่าไงอุ๊ยในเมืองนี้ทำไม โดนแผนวัสกลพราหมณ์ไปเต็มๆและอชาตศัตรูก็พูดว่าอะไรพินพัทธสามัคพินเนี่ยแปลว่าทำไมแตกแยก พังทลาย พินพัทธสามัคคียภักพระราชาคือทำไมความสามัคคีเนี่ยทำไมแตกสลายหมดแล้ว ความสามัคคีแตกสลายชาวลิชวีวาระจะพ้องอนาถภัยคือทำไมชาวลิชวีเนี่ยกำลังจะเจอกับภัยพิบัติยิ่งใหญ่แล้วก็คือทำไมสงครามไงกำลังจะแพ้ทีนี้ อาชาติศัตรูก็เลยเปรียบเมืองเนี้ยเปรียบสถานการณ์ตอนนี้ว่าเป็นอะไรตรงนี้ดูดีๆครับนักเรียนลูกข่างประดาทานและกการละขว้างไป หมุนเล่นสนุกชะไหนดุจกันฉะนั้นหนอตรงนี้เขาเปรียบเทียบอะไรเมืองเนี้ย ใครกำลังโดนปั่นหัวอยู่ เหล่ากษัตริย์ลิชวีกำลังโดนปั่นหัวอยู่แล้วใครเป็นคนปั่น วัสกลพราหมณ์เขาเลยเปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบเหมือนภาพเด็กกำลังเล่นลูกข่างทีนี้ นักเรียนลองดูตรงนี้ลูกข่างเนี่ยคือใครนะลูกข่างคือใครที่ถูกปั่นหัวอยู่ลูกข่างก็คือเหล่ากษัตริย์อะไรเหล่ากษัตริย์ ลิชอะไรลิชวีเนี่ยทำไม กำลังถูกใคร ทารกการละขว้างไปทารกะคือทารกใครเป็นทารกเขาเปรียบใครเป็นทารก คนที่เป็นทารกในที่นี้ก็คือใคร วัดอะไร วัดสกลพราหมณ์ไง นะครับทำไมถึงเปรียบภาพนี้ก็อย่างที่บอกไงเมืองนี้กำลังโดนปั่นหัวให้ทำไมแตกแยกกันใช่ปะนั่นหมายความว่าเมืองนี้ทำไมถูกปั่นหัวเหมือนลูกข่างที่ถูกเด็กกำลังโยนไปนั่นเองนะครับนะทีนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นอีกนะครับ ปรากฏว่าแต่ละคนออกมาลบไหมไม่ออกมาลบเลยนะครับก็เลยทำไมเบื้องนั้นท่านครุวัสการทิชก็ไปนำทัพชเนนไทยมคตชเนนคือทำไม กษัตริย์ นำทัพกษัตริย์ไปนำทัพกษัตริย์คือนำทัพใครนำทัพชเนนไทยมคตคือไปนำทัพกษัตริย์อะไรก็คืออาชาติอะไร อาชาติศัตรู ใครไปนำทัพใครไปนำทัพใคร พอหลังจากที่ไม่มีใครมาลบมาสู้ใช่ปะ วัสกลพราหมณ์ก็ออกไปนำทัพอาชาติศัตรูมาทำอะไรเข้าปราบฤชวิขัตติยรัชชนบทสู่เงื้อมพระหัตถ์หมดและโดยคือทำไมไปนำอาชาติศัตรูมาปราบค่ะปราบฤชวีไงปราบฤชวี ปราบโดยทำไมรบได้โดยทำไมไม่ต้องทำไมรบได้โดยไม่ต้องเกณฑ์แรงคนเลยรบได้โดยทำไมรบได้โดยทำไม โดยไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องรบกันสังเกตตรงไหนคำว่าประยุทธ์ประยุทธ์แปลว่ารบใช่ไหมทำไมครั้งนี้ศึกครั้งนี้คือสามารถตีได้รบได้โดยไม่ต้องรบเลยนะครับนะทีนี้ทำไมหลังจากที่รบกันเสร็จเนี่ยทำไม ทะคือใครในที่นี้คืออาชาติอะไรอาชาติศัตรูเนี่ยคือ พอปราบเหล่ากษัตริย์ลิชวีเสร็จแล้วก็เลยทำไม กลับราชคฤห์คือกลับแคว้นมคธของตัวเองนะครับเอาล่ะจบประเด็นตัวบทสำคัญแล้วนะครับในสามัคคีเภทคำฉันท์นะครับนักเรียนคนไหนที่รู้สึกว่าครูเปรี้ยวยังอธิบายประเด็นไหนไม่เข้าใจหรือยังสับสนประเด็นไหนอยู่นะครับสามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิด ตรงไหนเป็นประเด็นที่น่าสนใจหรือประเด็นสำคัญเนี่ยที่นักเรียนงงเนี่ยเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะมาตอบให้นะครับเอาล่ะทีนี้สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย